ยีลด์พันธบัตรสหรัฐร่วงลง ยีลด์พันธบัตรสหรัฐร่วงลงค่อนข้างแรงรับข่าว ADP เผยยอดจ้างงานภาคเอกชนพฤษภาบวก 37,000 ตำแหน่งต่ำกว่าคาดมากนะครับและน้อยกว่าตัวเลขเดือนเมษาซึ่งถูกปรับปรุงลงมาเหลือ 60,000 นะครับเหลือแค่ 37,000 เองพฤษภาถือว่าต่ำมากเนอะ อย่างไรก็ตามนักลงทุนควรรับข้อมูล ADP อย่างระมัดระวัง เพราะเท่าที่ผ่านมาในอดีตข้อมูลดังกล่าวไม่ค่อยสะท้อนแนวโน้มตลาดแรงงานสักเท่าไหร่ Fed Watch 2 สะท้อนความมั่นใจของนักลงทุนว่าเฟดจะคงดอกเบี้ยค่อนข้างแน่ในการประชุม FOMC อีก 2 สัปดาห์ข้างหน้า แล้วค่อยทยอยปรับลดลงภายในปีนี้ 2 ครั้งในเดือนกันยาและตุลา นะผมมั่นใจมากๆว่าเฟดลดแน่อีก 1 ครั้งนะหลังจากนั้นแล้วแต่ข้อมูลนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเวลาผ่านไปแล้วเฟดลดดอกเบี้ยได้จะลดดอกเบี้ยได้เพราะอะไรเพราะเขาสบายใจว่าได้รับความชัดเจนบ้างเกี่ยวกับเรื่องของกำแพงภาษีไม่ใช่ว่าเดี๋ยวบอกจะขึ้นเดี๋ยวบอกจะกีดกันเดี๋ยวบอกจะแบบไอ้โน่นไอ้นี่ไปเรื่อยนะมันจะส่งผลต่อความณจุดหนึ่งถ้าทำไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะส่งผลต่อความคาดหวังเงินเฟ้อระยะยาวนะคนจะกลัวไงคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันจะมีไอ้อย่างนี้อีกไหมแล้วราคาของมันจะขึ้นไปเรื่อยๆอย่างนั้นนะมันจะส่งผลกระทบระยะยาวแต่ถ้าณจุดหนึ่งเกิดดีลสงครามการค้าจบได้ไม่มีมานั่งทำความไม่แน่นอนเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแบบนี้นะแล้วมันก็จบได้เนี่ยมันจะไม่ส่งผลต่อความคาดหวังเงินเฟ้อระยะยาวนะถ้าเฟดเห็นแบบนี้นะแล้ว confirm ได้แบบนี้นะให้ลดดอกเบี้ยต่อแค่นี้เอง นะครับเมื่อลดดอกเบี้ยต่อแล้วเศรษฐกิจไม่ถดถอยด้วยเนี่ยหุ้นขนาดเล็กก็น่าจะมีโอกาสนะครับเราก็ จะใช้ KTU SSM ก็ได้ซื้อรอสถานการณ์แบบนี้เพราะตอนนี้คนก็กลับมาเล่น Mag 7 กันใช่ไหมผมก็ดอดเข้าไปสะสม KTU SSM ก็รอ step ถัดไปก็ได้ นะหรือว่าใครที่จะอยู่ยาวกับ KT Blockchain เนี่ยที่ผมอยู่เนี่ยมันก็พอจะใช้แทนหุ้นขนาดเล็กได้ด้วย แล้วก็มี story ของคริปโตซึ่งผมคิดว่ามันวูบวาบกว่านะครับก็เน้น KT Blockchain ตัวรองเป็น KTU SSM นะครับในเกมแบบนี้ ตัวเลขตลาดแรงงานอ่อนแอแม้เชื่อถือไม่ค่อยได้จาก ADP เนี่ยผมไม่เชื่อหรอก กระตุ้นให้นักลงทุนเทขายสัญญาฟิวเจอร์สน้ำมันดิบทุบหุ้นกลุ่ม Energy ร่วงล้างบ๊วยในตลาดสหรัฐเมื่อคืน น้ำมันดิบ 60 เหรียญกว่าๆต่ำไป เราเห็นโอกาสเก็งกำไรราคาน้ำมันดิบผ่านกองทุน KT Oil และลงทุนระยะยาวในบริษัทพลังงานเน้น Oil and Gas ผ่านกองทุน KT Energy ซึ่งกองนี้เราเลือกให้เป็นกองทุนติดดาวสำหรับมิถุนายนนะครับ KT Energy เนาะเหตุผลต่างๆก็ดูได้ ผมเพิ่งเขียน KTAM Weekly Strategy นะเมื่อสัปดาห์ไหน สัปดาห์ที่ผ่านมานี่แหละ <laughs> เมื่อวานนี้ KTAM Weekly Strategy ที่ชื่อว่า OPEC Plus คุม น้ำมัน <laughs> หรือว่าคุมราคานะเดี๋ยวไปดูอีกทีเดี๋ยวแป๊บนึงนะ OPEC Plus นะครับเอาชื่อนะพอมีเวลาของคลิปสั้นนิดนึง OPEC Plus คุมราคาจุดเปลี่ยนตลาดน้ำมันโลกไปอ่านกันได้นะครับสั้นๆแค่หน้าหนึ่ง นะก็เน้น KT Energy ในเดือนนี้ แล้วพบกันพรุ่งนี้นะครับคุยทุกวันฟังทุกเช้า Fund Today by KTAM สวัสดีครับ